อร่อยไหมครับ
อะไรแล้วครับ
เมฆกินอะไรครับวันนี้
กินติม
รสอะไรครับ
เด็ก เด็กกิน
กินไอติมอะไรครับ
ไอติมปัก
แซ่บบอ
แช่ไอติมปัก
แซ่บแซ่บ
แช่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 
อร่อยนะครับ
จังหวะจังหวะ
อะไรจักบาท
แซ่บ
อร่อยไหม
แพง
แพง แพงแล้วกินทำไม ยิ้มหวานให้แม่ดูดิ มารีวิวอะไรครับ
อะไร
มารีวิวไอติมนะครับ
แบบแบบตึก
อร่อยนะครับ
อะไร
ซื้อสิบบาทครับ น้องเมฆกินอร่อยอร่อยบ่ดิ แซ่บบ่ แซ่บแท้
หลงมาจากกับผม
อยากกินข้าวโพดใครซื้อให้
เออ
ใครซื้อให้ไอติม
พ่อ เฮ้ย
พ่อซื้อให้
อืม
พ่ออยู่ใส
โอ้พ่อเป็นไง
พ่อมากี่โมง
พ่อ เอาข้าวกินมู